Good morning จากองศา
องศาดูอะไรอยู่อะคิ้วขมวดหน้ามูทู่เลย
ก็เรากำลังดูเกมที่ถูกปล่อยเมื่ออาทิตย์ก่อน เราดูรีวิวนะ แค่ดูยังสนุกมากกอไก่ล้านตัว เราเลยตัดสินใจและว่าเราอ่ะจะโหลดมาเพื่อเป็น top rank ให้ได้
จ้า พ่อตัวท็อป ขอให้เล่นเกมแรงลอยฟ้าเลยนะ
แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยล่ะ
ก็มันเป็นไรไม่รู้อ่ะ เราโหลดตั้งนานละไม่เสร็จสักที เน็ตเราช้าหรือเน็ตเราหมดก็ไม่รู้ เฮ้ย ได้แล้ว โอ้ มันบอกว่าความจำเครื่องไม่พออ่ะ
แหม ก็นึกว่าเครียดเรื่องการบ้านครูไม้วันนี้ซะอีกตั้งสิบคะแนนแน่
เฮ้ย เออ ลืมทำลืมทำไปก่อน
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเวลาที่เหลือครูจะให้เด็กๆ สืบค้นข้อมูลได้ตามสบายเลยนะคะ
โห เน็ตที่โรงเรียนลื่นมาก
แน่นอนสิ เราชอบคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนมากเลยอะทุกเย็นอะเราจะมาใช้อินเทอร์เน็ตที่นี่แหละ
ถ้ามีคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมเน็ตลื่นๆแบบนี้ก็คงดีเนาะ
เขาให้ใช้เพื่อการเรียนหรือทำงานส่งครู ไม่ได้ใช้ให้เล่นเกมซะหน่อย
ว้ายแพ้อีกแล้ว เมื่อไหร่จะผ่านด่านนี้เนี่ย นายล่ะองศา ผ่านด่านนี้หรือยัง
โอ้เกมเด็กๆแบบเนี้ยเราไม่เล่นแล้ว
แล้วนายไปเล่นเกมที่ไหน
ก็ จี พี ที ไงที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เมื่อสองสัปดาห์ก่อน แถมกราฟิกก็ยังสวย ไอเทมก็ยังเยอะอีก เล่นสนุกอีกด้วย
นายไปเล่นที่ไหน มือถือนายรุ่นเก่ากว่าของเราอีก มือถือเรายังดาวน์โหลดไม่ได้เลย
ถ้าเราบอกอะนายห้ามไปบอกให้ใครฟังใช่ไหม
องศาเราอยากได้เกมนี้อยากเล่นมานานแล้ว
ได้ได้แต่เราโหลดให้ เนี่ยยังมีพื้นที่อีกเยอะเลย แต่เสียดายอะที่บ้านเราไม่มีคอมพิวเตอร์เน็ตแรงๆแบบเนี้ย
แต่เข้ามาเล่นแบบนี้ก็ช่างอยู่นะ
เอาเกมนี้ด้วย เกมอะไรเนี่ย
มาแอบเล่นเกมกันนี่เอง
เราไม่ได้แอบนะ เราแค่ไม่ใช้คอมเหมือนคนอื่นเขา
แต่ครูไม่ให้ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนกลางเล่นเกมแบบนี้นะ
เราไม่ได้รบกวนใครเสียหน่อย เครื่องคอมก็มีตั้งหลายเครื่อง ของขวัญลองดูสิ ดูหนังไม่กระตุกเลย เล่นเกมก็เร็วมากด้วย
ไหน เออจริงด้วยเรากำลังอยากดูคอนเสิร์ตวงโปรดอยู่เลย เปิดให้เราดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย เดี๋ยวเราโหลดเอาไว้ เธอจะได้มาดูได้บ่อยๆไง
นี่โหลดเกมดิ
ครูไหมคะ คอมเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ๆค้างแล้วก็ดับไปเลย
อืมเครื่องใหม่ก็เป็นนะคะ เอ๊ะ แบบนี้น่าจะเป็นไวรัสนะคะ แต่จะติดไวรัสได้ยังไงโรงเรียนเราก็มี firewall ที่ช่วยกรองได้ดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างเหรอคะ
อืมใหม่คิดว่าน่าจะเกิดจากที่มีคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมอะไรที่เป็นอันตรายอะค่ะ
อืม งั้นช่วงเลิกเรียนเนี่ยเราไปดูที่ห้องคอมกันไหมคะ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดให้เด็กๆเข้าไปใช้งาน อาจจะมีใครทำอะไรไม่ตรงกับการใช้งานอยู่ก็ได้ค่ะ
อืมงั้นดีเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ครูน้ำกับครูไหมได้ไปตรวจห้องคอมพิวเตอร์นะคะ พบว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ยแอบดาวน์โหลดเกมและหนังเอาไว้ทำให้เครื่องคอมมีปัญหา
แล้วครูยังพบว่ามีไวรัสเข้ามาทำลายระบบทำให้ระบบคอมทั้งหมดเกิดความเสียหายด้วยค่ะ
มีใครอยากจะอธิบายให้ครูฟังไหมคะ
ครูน้ำคะ หนูเป็นคนแอบดาวน์โหลดหนังและคอนเสิร์ตไว้ในเครื่องคอมเองค่ะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ทราบจริงๆว่ามันจะเกิดข้อเสียหายแบบนี้
ผมด้วยครับ เพราะผมเป็นคนชวนให้ของขวัญดาวน์โหลดครับ
ผมขอโทษด้วยครับ ผมเป็นคนโหลดเกมไว้ในเครื่องคอมเองครับ
เอาละค่ะ ครูดีใจนะคะ ที่เด็กๆเป็นคนกล้าหาญ แต่ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดเนี่ย เราก็ต้องยอมรับผิดด้วย บางทีเด็กๆอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเราทำอะไรโดยที่เราไม่ยั้งคิด ก็อาจจะเกิดผลเสียแล้วก็ปัญหาตามมาได้นะคะ
งั้นครูขอทำโทษทั้งสามคนด้วยการทำความสะอาดห้องคอมพิวเตอร์ทั้งสัปดาห์ แล้วก็ไปขอโทษคุณครูหมวดคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ครูไหม หนูรู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ วันหลังหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ผมสองคนด้วยครับ
คำนึงถึงผลและช่วยกันรักษาทรัพยากรส่วนรวมอย่างเหมาะสม
การกระทำโดยขาดความระมัดระวัง อาจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้นะครับ